ถ่ายเอาท่าหนูเก็บเลยเด้อพี่
โอ้ย กะถ่ายเอาหม่องคนเก็บคักๆ นั่นแหละ
หลายๆ บ่ฮู้จักสิเก็บพี่น้องเอ้ย Hallo, folkens. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทักทายวันหยุดนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะที่นอร์เวย์เนาะ Pa ya ขอใส่เสื้อบักกะแหล่งนะ <laughs> เอามาแล้วนะคะที่เมืองไทยเนาะ มันร้อนเราก็ต้องใช้ต้องใส่เนาะ วันนี้ที่ Pa ya ไปเก็บ Pa ya จะพาต้ม คือยังไงอะ ลักเอา ไปเก็บผักมาเยอะๆ น่ะ Pa ya ทำยังไง เอาไว้กินนะคะ มาดูนี่เลย
หลายๆ ก็เก็บเอาล่ะ
อันผักโขมไหมพี่ เจ้าเด็กในเมืองแหม เดี๋ยวไปเก็บตะน้อยได้เนี่ยแบบเนี้ย บ่รู้สิเก็บยอดใด มันหลายเนาะ เดี๋ยววัน ดู โอ้ย เอาต้นสวยๆ พี่น้อง พู้นอีกอะ พู้นยาวลงไป มีแต่สวยๆ คงว่าหัวดำทำอะไร ไม่มีคนเห็นจ้ะ หนอนก็ไม่กินด้วยนะจ๊ะ โอ้ย นี่ต้นตำแยจ้ะ กำลังกินเหมือนกัน แต่เอาต้นนี้ก่อนเนาะ ตำแยมันเก็บยาก มันต้องมีถุงมือ จั่งใดยังสิกิน จั่งใดยังสิกินเบิด นึกถึงตอนเด็กๆ เนาะ ไปเก็บเนาะ กับเพื่อนเนาะ พอแล้วมั้ง พอละ นู่น ทั้งหมดเลยพี่น้อง นู่นอีกสวยๆ โอ้ งามๆ พอละ
โอ๊ย มันเยอะจนบ่รู้สิเก็บอันไหน อันพี้ก็เยอะพี้ อันนี้ ลืมคาว เก็บจนลืมคาวเลยพี่น้องเอ้ย จนลืมถ่ายเลย
ดู มันเยอะ เยอะแยะ
เยอะพี่น้องเอ้ย นู่น ทั้งหมดเลย จั่งใดยังสิเก็บเบิด โอ้ อะไร น้ำมาทางนี้อีกแล้ว เว้ย หนีมาทางนี้ก็มาเว้ย โอ้ย เก็บไม่หวาดไม่ไหว เดี๋ยวมาเก็บใหม่เนาะ เอาขาตั้งกล้องมาด้วย โอ้ย มันถอนง่ายมากเลยจ้ะ ดูสิเนี่ย แค่เนี้ย
จ้ะพี่น้อง มันเยอะจริงๆ จ้ะ โอ้ย เนี่ยทั้งหมดเลย แล้วก็มันได้น้ำอ่ะ เพราะว่ามันเป็นแปลงผักของเด็กๆ นะจ๊ะ ที่โรงเรียนนะคะ ดู เนี่ย สวยๆ นู่นก็สวย นี่ก็สวย เดี๋ยว Pa ya จะมาเก็บวันไหนดีอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็แก่อ่ะ อ๋อ โอ้ เยอะ เก็บไม่หวาดไม่ไหวหรอก พอละ พอละ แต่เก็บอยู่เนี่ย ดู มีแต่สวยๆ จ้ะ แล้วมันเป็นวัชพืชจ้ะ ที่เนี่ยเขาเรียกหญ้าเนาะ เฮ้ย เบิ่งไว้เมื่อกี้ว่าสิเก็บอยู่ไสเนาะ ย่างมาเมื่อกี้ บ่มี
อ้าว มันหลายไปหมดละหั่น เก็บ เก็บ
มันหลายหลายเลย มันเป็นด่างคือจั่งเจ้าว่าอีหลีเด้อ เพิ่นคือสิว่าเนาะ อีนี่เฮ็ดหยังวะ บ่ฮู้จักคำสิเอา หม่องใดวะพี่ ไปเบิ่งหม่องนี้
พุ้น พุ้น ไปพุ้น
ย่างสวนไม่ย่างเก็บเนาะ มื้อนั้นหนูขึ้นไปเข้ากัน พาเมียไปสวนตกปลา เพราะว่ามันสิ โอ๊ย
ผู้ใด
ตกใจเบิด นึกว่างู
ผู้ใดถ่ายรูปให้ซั่น
ตั้งขากล้องจ้า
โอ้ คักเนาะ ขนาดตั้งขากล้องก็ได้ กอดเมีย จับมือเมีย
โอ้ย
คักคักคัก
อยากลงเล่นๆ แซวเราเล่นๆ ซื่อๆ นี่แหละพี่ แล้วปานนั้นเราก็บ่เล่น พี่ มันเป็นจังซี่ เวลาเฮาลวกแล้วมันบ่มีขนเด้พี่ เวลาเฮาลวกมันบ่มีขนเด้จ้ะ
เอา เก็บไปหลายๆ
เอาเก็บไปก็บ่ว่า เบิ่ง เก็บไว้แล้วลืมแน่น่ะมื้อ
คักเนาะ
เก็บไว้มื้อนั้นแล้วลืมจ้า พอแล้วล่ะเจ้า ขอบคุณขาตั้งกล้องที่มาเป็นเพื่อนค่ะ พี่เขาอุตส่าห์มาซอยป้าย่าเนาะ มาถ่าย <laughs> ถือกล้องให้ พี่เรายังบ่กล้ากินจ้า ผักขมนะคะ ที่ป้าย่าเก็บมานะคะ เยอะมาก ได้ถุงบักใหญ่หนึ่งนะจ๊ะ ถุงใส่ของใหญ่มาก ป้าย่าก็เอามาแช่น้ำ แช่น้ำเกลือนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เนี่ยได้สองถัง ป้าย่าก็จะงานช้างจ้ะพี่น้อง <coughs> ไม่ว่าจะเก็บอะไรเนาะ มันก็จะเป็นงานช้างสำหรับคนชอบเก็บนะคะ ไม่ว่าจะเก็บเห็ด เก็บผัก เก็บอะไรก็ตาม สุดท้ายเราก็ต้องมาล้างจ้ะพี่น้อง ล้างจ้ะ เดี๋ยวป้าย่าขอล้างก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จะลวกแช่ฟรีซไว้จ้ะ ผักขมผักอีฮมรสชาติเหมือนกันเลยนะจ๊ะ ป้าย่าชิมมาแล้วนะ อร่อยมากๆ เลย อร่อยดี มีประโยชน์จ้ะ ป้าย่าจะเด็ดยาวมานะจ๊ะ ก็จะมาเด็ดทำความสะอาดนะคะ ล้างน้ำเกลือน้ำไอ้นี่ออกให้หมด เพราะว่าธรรมชาติมันก็มีแบคทีเรียมีแมลงมีอะไรเยอะแยะเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่ากินธรรมชาติแล้วดีนะ เราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดเหมือนกันก่อนที่จะเอาไปปรุงอาหารนะคะ ไม่ว่าจะผักอะไรก็ตามนะ เราก็ต้องกินและมีสตินะคะ ก็ลวก แล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นปกตินะจ๊ะ อ่ะ น้ำลวกไปเลย ลวก2ครั้ง อันนี้แค่ถาดหนึ่งนะคะ เอ้ย ถังหนึ่งนะคะ ป้ายายังเหลืออีกถังหนึ่งนะ ลวกไปค่ะ
ลวกเสร็จแล้ว ก็ไปน็อกน้ำเย็นจ้ะ เนี่ย มันจะได้สักกี่ถังใช่ได้สักกี่ถุงใช่เนาะเดี๋ยวมาดู2ถังใหญ่อะถุงเปรียบเทียบถุงบิ๊กซีโลตัสบ้านเราอะจ้ะน็อกน้ำเย็นจากนั้นก็ไปปั้นให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ
ทำเป็นก้อนอย่างเงี้ยจ้ะ ลวกน้ำเสร็จเนาะ ทำเป็นก้อนอย่างนี้ แล้วก็ใส่ถุงไว้ ก็ฟรีซไว้จ้ะ เนี่ย ลวกแล้วสีมันก็จะเขียวดีมากเลยจ้ะ กลิ่นก็หอมจ้ะ ลวกแล้วกลิ่นหอมๆนะ นี่คือที่ป้ายาต้มแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆไว้เนาะ ใส่ถุงแล้วก็ไล่ลมออกนิดนึงนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เสร็จแล้ว ป้ายาก็จะทำเป็นก้อนๆนะจ๊ะ เวลาเราจะออกมากินเราก็ เอาออกมาทีละก้อนนะคะ หรือว่าสองก้อนก็ได้เนาะ เป็นก้อนๆ แล้วก็ไล่ลมออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปแช่ฟรีซไว้ อันนี้ก็ได้นานอยู่นะคะ กะว่ามันเยอะมากเลยค่ะที่ Pa ya ไปเก็บมาเนาะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไปอีกหรือเปล่า <laughs> อยากได้อีก แต่ว่านี่มันก็เยอะแล้ว หรือว่าจะชวนพี่คนไทยเขาไปเก็บนะคะ ถ้าพี่เขาไม่ไปทำงานเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ Pa ya ก็ลาไปแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามาทักทายกันนะ เดี๋ยว Pa ya จะตามไปบ้านเพื่อนๆ เหมือนกันนะ แต่ว่าขอเวลานิดนึงเนาะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Ha det bra alle sammen. สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ คะ อย่าลืมนะ จะกินผักอะไรต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจาก Pa ya ตจว นอร์เวย์ค่ะ นี่
Masse.
Ja, masse. Ja.